มันมันมัน เพลงสโตกเศร้าเลย
เอาเอาเพลงมันๆหน่อยสิ
เอาเออเอาเงี้ย
เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา
ดนตรีอย่างเงี้ยแต่เต้นให้มันมัน
เออเอาเพลงช้าแต่เต้นให้มัน
เออเต้นแบบ
เอาให้มากกว่าเท่ากับ
เออ
ทำไมโจทย์ยากจัง
เอายัง
ไปเต้นบนนู้นนะ
ทำไม
เอาเอาเพลงชมรมเพลงชมรมเพลงอะไรดี
เพลง เออ
จำไม่ได้แล้วที่พูดตรงๆที่จำเพลงชมรม
คือลืมแล้วอ่ะ
เอาเต้นมันปะ
เอาเพลงเนี้ย
เพลงนี้เต้นมันมันโอ้กูนึกออกแล้วเต้นอะไร
เพลงถึงขนาดสั่นเลย
เก็บของกินก่อน
ยังยังยัง
ต้องเต้นช้าเต้นช้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นช้าเลย จ้าจ้าจังหวะสโลว์
เร็ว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 
เร็วยกเร็ว
เร็ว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  มันมันมันเออ เออ
พอแล้วมั้ง
เอาจนกว่ามึงจะผอมเอาจนกว่ามึงจะผอม
เอานั่งนั่ง
มึงคิดว่ากูเหนื่อยไหม
โอ้
ตัวเลย
ไม่ได้
กลัว